Channel 2 จะกลายเป็นสัญญาณแกน y ก็คือจะเกิดการสั่นใน2 Channel คือสั่น เป็นสัญญาณรูปไซน์ที่สั่นในแกนตั้งกับแกนนอน แล้วมันก็เลยเกิดเป็นลักษณะของรูป Lissajous เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งใน lab นี้เขาก็จะให้ทำรูป Lissajous เหมือนกัน ทีนี้ที่ผมบอกประเด็นนี้สำคัญเพราะว่า ตอนที่ ทำ Lissajous เนี่ย เพื่อให้ได้ผลที่ถูกต้องเราต้องตั้ง volt per div ให้เท่ากัน เพราะไม่อย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสเกลในการสั่นตามแนวแกน x กับแกน y มันจะไม่เท่ากัน คุณเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยน volt per div รูปมันก็จะเปลี่ยน เพราะว่าไอ้สเกลของการสั่นใน 2 แนวเนี้มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้า ratio มันไม่เท่าไอ้ อัตราสเกลมันไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ย เวลาเราไปตีความมันก็จะตีความผิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนทำรูป Lissajous เราก็ต้องเน้นกับนักเรียนว่าอ่ะ ให้
Property
volt per div เท่ากันนะ ไม่งั้นเราจะอ่านค่าผิดนะจะใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมนะครับ แต่ว่าให้ volt per div มันเท่ากัน เพื่อที่จะได้รูป Lissajous ที่ถูกต้อง อีกอันหนึงก็คือจะต้องเอาปุ่ม อันอื่นออกให้หมดเลย อย่างเช่นปุ่ม Duo อะไรพวกนี้เอาออกให้หมดนะแล้วก็ กด XY mode นะ <coughs> โอเค เพราะฉะนั้น ใน lab E5 เนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่นี้เอาออสซิโลสโคปมาวัดวงจรที่ต่อไว้ให้แล้ว ทีนี้ ในผลการทดลองเนี่ยนะครับเขาก็จะถามเช่น อันนี้ตอนที่หนึ่ง คือตอนที่หนึ่งเขาจะให้เราดูลักษณะสมบัติของออสซิโลสโคปนะ ถามว่าออสซิโลสโคปเครื่องนี้ใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับที่มีความต่างศักย์เท่าไหร่ความถี่เท่าไหร่ มันก็มีสเปคอยู่ข้างหลังนะเราก็บอกให้เด็กเขาอ่านดูสเปคของออสซิโลสโคปข้างหลังเครื่องนะมันจะมีป้ายอยู่ติดอยู่แถวๆนี้ลองดู นะมันจะมีสเปคอยู่เห็นไหม เห็นไหม
240 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ใช่ไหมคะ
เออนั่นแหละ มันก็จะมีสเปคอยู่ มีช่องรับสัญญาณกี่ช่องก็แน่นอน 2 ช่อง2 channel สามารถรับสัญญาณที่มีความต่างศักย์สูงสุดกี่โวลต์ทีนี้เราก็ต้องมาดู รับสัญญาณที่มีความต่างศักย์สูงสุดก็หมายความว่า มันจะต้องอ่านได้ที่มันอยู่บนจอใช่ไหมครับ เราก็ดูสิว่ามันอ่านได้สูงสุดเท่าไหร่ ทีนี้มันอ่านได้สูงสุดเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ 2 อย่าง 1 มีช่องกี่ช่อง 2 โวลต์ per div เป็นเท่าไหร่ เราก็ดูว่าโวลต์ per div สูงสุดคือ อะไร 20 โวลต์ใช่ไหมครับ แล้วมันมีทั้งหมดกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะนั้น 1 ช่อง 20 โวลต์ 8 ช่องก็เป็นเท่าไหร่ 160 เพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณที่เกิน 160 โวลต์ peak to peak มันก็อ่านไม่ได้แล้ว ยกเว้นว่าคุณจะต้องไปปรับไอตัว ลดทอนที่ตัว probe ซึ่งไอตัวนี้เราไม่ให้เด็กยุ่งนะครับ ตัวนี้อย่างเช่นถ้าเกิดคุณไปปรับให้มันคูณมากขึ้นนะ มันมักจะมีปัญหา channel ไหน channel 2ใช่ไหม สมมติว่าคุณไปปรับตัวลดทอนสัญญาณเนี่ย สัญญาณมันก็ไอตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มักจะเจอปัญหาอยู่ก็คือว่า เด็กบางทีก็ไม่รู้เรื่องไปปรับไอตัวลดทอนสัญญาณ probe บางตัวเขาจะพันเทปเอาไว้เขาเทปพันไว้ไม่ให้ไปยุ่งใช่ไหมแต่บางอันไม่ได้พันแล้วเด็กก็ไปปรับ พอปรับเสร็จบางทีมาเจออ้าวเฮ้ยสัญญาณเป็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นบางครั้งผมก็ไม่ดูอ้าวมันก็ไม่มีอะไรผิดนี่หว่าดูไปดูมาอ่ะ
ไม่ได้เห็น
มีคนมาเล่นตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่า ดูด้วยว่าไอ้ตัวนี้เขาให้ตั้งไว้ที่คูณหนึ่งก็คือสัญญาณมาเท่าไหร่ก็อ่านเท่านั้นไม่มีการลดทอนสัญญาณอะไรทั้งสิ้น นะครับ มีฐานเวลา ตั้งได้น้อยที่สุดมากที่สุดเราก็ดูว่าฐานเวลาก็คือ time per div ตั้งได้น้อยที่สุดเท่าไหร่น้อยที่สุดก็อยู่ที่เท่าไหร่
จุด
0.1 microsec ใช่ไหมก็บอกไปว่าตั้งได้น้อยที่สุด 0.1 microsec มากที่สุดเท่าไหร่
สองเหรอ
2 วิ
มากที่สุด 0.2
0.2
0.2 sec นะ 0.2 วินาที นะเราก็บอกไปว่ามากที่สุดเท่าไหร่ นะก็ว่าไป
Backward backward.
อ่านความถี่ของสัญญาณที่ใช้กับเครื่องได้ดีตั้งแต่ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคืออันนี้
0.2
จริงๆผมก็ งงๆกับคำถามนี้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าในความเห็นผมเนี่ยก็คือว่าการอ่านความถี่คืออะไร การอ่านความถี่จริงๆมันก็คือการอ่านคาบนั่นเองแต่เป็นส่วนกลับของคาบ ถูกไหมครับ มันก็หมายความว่าแล้วด้วยมิเตอร์อันเนี้ย
แกน
เราอ่านคาบหรืออ่านช่วงเวลาเนี่ยได้ง่ายที่สุด ได้มากที่สุดหรือน้อยที่สุดเท่าไหร่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าสัญญาณที่มีความถี่มากๆเนี่ยเราก็จะต้องปรับ ไอตัว time per div เนี่ยให้มัน มีค่าน้อย ถูกไหมครับเพื่อจะได้อ่านสัญญาณที่มีความถี่มากอย่างเช่นสมมติผมใส่สัญญาณ 10K ไปหรือ 100K แล้วผมต้องการจะอ่านสัญญาณผมก็ต้องลดไอตัว time per div ลงไปทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมลด time per div ไปจนสุดแล้วมันก็ยัง เล็กกว่า1ช่อง หมายความว่าสัญญาณที่สั่นหนึ่งรอบเนี่ยเล็กกว่า 1 ช่อง ก็หมายความว่าตรงนั้นเนี่ย ผมอ่านสัญญาณไม่ได้แล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่าความถี่ที่อ่านได้มันก็จะเป็นส่วนกลับของ time per div ที่เครื่องมันจะอ่านได้ ถูกไหมเพราะถ้าเกิดยิ่ง time per div น้อยเท่าไหร่ ก็หมายความว่าอ่านความถี่ได้มากเท่านั้น ใช่ไหมถ้าเกิดเราตั้ง time per div น้อยๆ อย่างเงี้ยเราก็จะอ่านสัญญาณตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดตั้ง time per div ลงไปแล้ว มันยัง ถี่จน ถี่กว่า 1 ช่อง ตรงนั้นเราก็อ่านไม่ได้แล้ว ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือส่วนกลับของ time per div ถ้าเกิดว่า <coughs> ความถี่ที่น้อยที่สุด ใช่ไหมก็คือ time per div ส่วนกลับของ time per div ที่มากที่สุด ความถี่ที่มากที่สุดก็คือส่วนกลับของ time per div ที่น้อยที่สุด ก็เท่าไหร่ก็ว่าไป เราก็ดูว่ามันเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือความหมายของไอตัว ข้อมูลของเครื่อง นะ ทีนี้ตอนที่ 2 วัดวงจร RC ก็คือที่เรากำลังวัดอยู่ เขาก็ถามว่าที่ Channel 1 ตั้ง volt per div เท่าไหร่ เราก็ดูไป time per div เท่าไหร่ time per div เนี่ยเหมือนกัน เพราะว่ามันมี time per div ตั้งได้ช่องเดียวใช่ไหมเพราะนั้น ไอ้ channel 1 channel 2เนี่ยเหมือนกัน โหมดของสัญญาณเราตั้งเป็นโหมด AC ตลอดเวลาในที่นี้เราไม่ไปเปลี่ยนโหมดอะไรทั้งสิ้นนะเราก็บอกเป็นสัญญาณ AC นะครับ Channel 2 volt per div เท่าไหร่ volt per div นี่เปลี่ยนได้แต่ time per div เนี่ยมันเหมือนเดิม นะครับ เครื่องกำเนิดสัญญาณพิสัย เมื่อกี้เราบอกว่าให้ตั้งไว้ที่ 1K ใช่ไหมครับ เราก็บอกไปพิสัย 1K ความถี่ เราก็บอกไปตามจริงนะบอกอ่านค่าได้เท่าไหร่นี่ 1.0037 ก็บอกไป 1.0037K ชนิดของสัญญาณ AC นะสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับครับ AC ทีนี้อย่างอันนี้ทุกแลบนะครับ สิ่งที่ต้องระวังที่อาจจะต้องเน้นกับนักเรียนก็คือเรื่องหน่วย อย่างในกรณีนี้เขาไม่ได้ใส่หน่วยให้ นิสิตเขาต้องใส่หน่วยเอง เราก็ต้องบอกว่าใส่หน่วยให้ถูกนะว่าเราจะใช้หน่วยอะไรนะ volt per div มีหน่วยเป็นอะไร time per div มีหน่วยเป็นอะไร หลาย ๆ ครั้งเด็กเขาจะใส่ตัวเลขมาเฉยๆ โดยที่ลืมใส่หน่วยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นว่าระวังเรื่องหน่วย นะครับ ระวังเรื่องหน่วย เนี่ยก็อย่างเงี้ยสมมติ volt per div อันนี้มีหน่วยเป็นโวลต์ใช่ไหม time per div มีหน่วยเป็น millisec เพราะถ้าเกิดเขาใส่หน่วยมา sec เป็นวินาทีเนี่ยมันผิดมันคนละเรื่องเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องเราบอกว่าเรื่องหน่วยต้องระวังใส่ให้ดี นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> เขาก็บอกว่าคราวนี้ให้วัดเครื่องวัดวัด VPP นะ VAD VCD ในที่นี้ก็คือวัดคร่อมทั้งหมดนะครับ ตัว AC แล้วก็วัด CD ก็คือคร่อมตัวต้านทาน นะคร่อมทั้งหมดกับคร่อมตัวต้านทานแต่เดี๋ยวไอตัวจริงเครื่องมือตัวจริงเดี๋ยวคงตามมานะน่าจะไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่าหลักการก็คือวัดคร่อมทั้งหมดกับวัดตัวต้านทาน VPP คือ peak to peak Peak to peak ก็คือ สัญญาณจากขอบล่างสุดถึงบนสุดนะครับ อย่างที่ผมบอกวิธีการวัดก็คือว่า เลื่อน เอา peak อันหนึ่ง อาจจะเอา peak อันหนึ่งมาอยู่ที่เส้นตรงกลาง เหตุที่เอา peak อันหนึ่งมาอยู่ที่เส้นตรงกลางเพราะคุณเห็นว่าเส้นตรงกลางเนี่ยมันมีสเกลละเอียดอยู่ ใน1ช่องใหญ่จะมี5ช่องเล็ก เพราะฉะนั้นเราจะวัดได้ละเอียดมากขึ้นสำหรับ เส้นตรงกลาง แล้วก็ไปดูอีก peak หนึ่งว่าให้มันอยู่บนเส้นใดเส้นหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราวัดจากเส้นที่ peak ข้างบนอยู่มาจนถึงข้างล่างนี้ เราก็จะได้ V peak to peak ก็คือความต่างศักย์จาก peak ข้างบนถึง peak ข้างล่างนะเราก็บันทึกไป A AD CD ก็ว่าไปนะครับ VRMS คือค่า root mean square root mean square ของสัญญาณไซน์มันคืออะไร V peak หารด้วย square root 2 ใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้มันเป็น V peak to peak
จะหารสอง
มันก็ต้องหาร 2 อีกทีก็เป็น V peak to peak หารด้วย2 square root 2 ซึ่งอันเนี้ยผิดประจำเด็กเขาก็มักจะหารด้วย square root 2 เฉยๆเขาลืมหารครึ่งก่อนงั้นเราก็ต้องเตือนว่าอ่ะเฮ้ยอย่าลืมเพราะว่าสูตรมันคือ V peak แต่นี้เขาให้วัด V peak to peak นะครับ เสร็จแล้วเขาให้วัดเทียบกับ VOM VOM ก็คือ voltometer ก็คือวัดจากมัลติมิเตอร์ CRO เนี่ยเป็นชื่อของ oscilloscope มันคือชื่อว่า cathode ray oscilloscope นะ cathode ray ก็คือ cathode ray คืออะไร นะ cathode ray คือ
รังสีแคโทด
ใช่รังสีและรังสีคาโทดคืออะไร
คือลำของอิเล็กตรอน
ถูกต้องนะเราก็บอกว่าไอเนี่ยหลักการของมันก็คือมีลำอิเล็กตรอนยิงมาเจอสารเคลือบข้างหน้าแล้วเรืองแสง ก็ทำให้เรามองเห็นสัญญาณ ทีนี้พอมันใส่สัญญาณเข้าไปลำอิเล็กตรอนมันก็กวาดขึ้นกวาดลงเราก็เลยมองเห็นเป็นสัญญาณเพราะนั้นมันก็คือชื่อของ cathode ray oscilloscope ก็เทียบ VRMS ของไอตัว cathode ray oscilloscope กับ โวลต์มิเตอร์ไอตัวมัลติมิเตอร์นะแล้วก็หาเปอร์เซ็นต์ความแตกต่าง ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เขาให้ทำก็คือหา นอกจากจะอ่านค่าตัวสัญญาณแล้วเนี่ยเขาให้อ่านเฟสด้วย ครับ เฟสในที่นี้ก็หมายความว่า ถ้าเราดูสัญญาณที่ผ่านวงจรทั้งหมดกับผ่านตัว R อย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความต่างเฟส ซึ่งอันนี้จะเห็นได้ง่าย ๆ เมื่อเรา ใส่เป็น dual mode นะครับ ถ้าเราใส่เป็น dual mode เราจะเห็นความต่างเฟสได้ง่ายๆ ก็คือจะเห็นว่าเนี่ย peak มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน ใช่ไหม สิ่งที่เขาให้หาก็คือหาค่าเวลา ทีนี้ สัญญาณที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันมีค่าเวลาเท่ากัน ใช่ไหมแต่ว่ามีเฟสต่างกันก็คือค่าเวลาเท่ากันแต่มันเหลื่อมกันอยู่เฟสมันเหลื่อมกันอยู่เพราะฉะนั้นค่าเวลาเนี่ยไม่ว่าจะดู channel ไหนเนี่ยก็จะได้ค่าเท่ากันวิธีการดูค่าเวลาก็อย่างที่บอกก็คือเอา peak ตัวหนึ่งนะเอามาไว้บนเส้นสักเส้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ดู peak อีกอันหนึ่ง